สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับต้อนรับพี่รับน้องเข้าสู่ช่องผู้สาโศกโนครับมื้อนี้ผู้สาพาพี่พาน้องมาเฮ็ดเป็นเมนู ต้มยำซุปเปอร์ตีนไก่ครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะนะครับขอบคุณมากๆครับ มื้อนี้เราสิมาต้มแบบบ้านๆนะครับพี่น้องเอาแบบสไตล์บ้านๆอ่ากินแบบง่ายๆเรียบง่ายเลยนะครับพี่น้องเราก็มีขาไก่นะครับมาสักประมาณสักครึ่งกิโลนะครับพี่น้องครับแล้วก็อุปกรณ์มากมายหลายอย่างนะครับส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็ นะครับวิธีทำพาพี่พาน้องเราไปเบิ่งพร้อมๆกันครับ ครับพี่น้องก็สิเป็นขาไก่ครับ รสดี มะขามเปียกข่าตะไคร้ครับพี่น้อง น้ำปลา มะเขือเทศ พริกแดงจินดาสด ต้นหอมผักชี ผงชูรสครับพี่น้องครับขั้นตอนแรกนะครับพี่น้องเราก็นำกระทะมาตั้งไฟให้เดือดครับเดือดดีแล้วเราก็ ใส่นะครับเครื่องต้มยำลงไปครับพี่น้องทิ้งไว้สักครู่นะครับให้น้ำเดือดนะครับให้น้ำเดือดมากๆเลยนะครับพี่น้องแล้วก็ ใส่มะขามเปียกลงไปนะครับเพิ่มความ เปรี้ยวนะครับของรสชาติครับพี่น้อง เสร็จแล้วตามด้วยพริกแดงจินดาครับพี่น้อง มะเขือเทศครับ ใส่ลงไปนะครับพี่น้อง เอาละครับในเมื่อน้ำเดือดได้ที่แล้วนะครับเราก็สิใส่นะครับขาไก่ลงไปนะครับพี่น้องครับ ใส่ลงไปต้มทิ้งไว้นะครับพี่น้องจนกว่าจะสุกดีนะครับเอาละครับพี่น้องตัดมาช่วงนี้ก็อ่าสุกดีแล้วนะครับเราจะมาทำการปรุงครับใส่รสดีลงไปครับพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลา ผงชูรสครับพี่น้องครับ เสร็จแล้วนะครับทำการคนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุดนะครับพี่น้องเฮาก็สิใส่ต้นหอมผักชีที่เฮาหั่นไว้นะครับแล้วก็เป็นอันว่านะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูต้มยำซุปเปอร์ตีนไก่ครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่มารับชมรับฟังจนถึงวินาทีนี้ครับเฮาสิมาตักใส่จานใส่ถาดพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานกันเลยครับพี่น้อง ครับผมเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้น้องสลาผู้สาลาพี่และน้องไปก่อนครับพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำบายดีสวัสดีครับ